โอ้สวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาสอนโหลด GTA san นะครับผมเป็น roleplay ครับผม GTA san FiveM นะครับ roleplay ครับผมเดี๋ยววิธีการโหลดนะครับให้ทุกคนนะครับ เข้ามาที่นี่ครับ Google Chrome ครับผม แล้วก็ผมจะให้ลิงก์นี้ไปนะครับ อ๋อนะครับ แล้วก็เข้านี้มานะครับ ครับ อันแรกเลยก็แล้วก็เลื่อนออกมานะ ครับก็เป็นนี้นะ นี่เห็นไหมแล้วก็ให้คนเลื่อนออกไปนะครับ คุณก็จะเจออันนี้ครับผมลิงก์หนึ่งก็จะมีอันนี้ครับ Data เราต้องโหลดทั้ง3อันเลยนะครับ เราจิ้มเข้าไปอันแรก แล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้คนกดดาวน์โหลดนะผม ครับเอามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับนี่ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดนี่เลยนี่เลยโอเคครับพอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จกันที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ต้องมีแอปนี้นะครับ แอปที่เอาเมาส์ชี้เนี่ยแอปนะอ๋อนะครับ อันนี้เป็นแอปแตกไฟล์ผมก็แตกไฟล์ขั้นสุดยอด <laughs> แล้วก็เข้าที่ดาวน์โหลดครับผมแล้วก็หาไฟล์ที่เราจัดเก็บไว้นะผมแต่คนนี้ผมเก็บไฟล์ไว้เยอะ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ Data หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปครับผม ก็กด view ครับผมแล้วเราก็จะเจอกับไอ้ไฟล์อันนี้นะครับผม กดค้างครับผมพอเลือกที่ copy กด2จุดป๊อปเลื่อนหา Android ปึ๊บ Data แล้วกดวางนะครับผมอย่างนี้ผมกดวางเรียบร้อยเลยไม่ต้องกดนะครับผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนของ OBB นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม แล้วก็เลื่อนหาผมฮึบฮึบอ๋อนี่ครับผม OBB นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมอ๋อไม่เหมือนทำไมจิ้มเข้าไปครับผมดึบนะครับแต่ผมวันนี้มันเข้าได้เลยนะแล้วกดเหมือนเดิมครับคัดลอกแล้วก็แต่คราวนี้พอคุณคัดลอกเสร็จปุ๊บให้คุณนะครับ ไปที่ Android ป๊อปไปที่ OBB ครับผม แล้วกดวางนะมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับต่อไปครับผมก็พอคุณทำนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเข้าเกมได้เลยครับ ครับ เกมก็หน้าตาอย่างนี้ เข้าเลย โอเค มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราเลื่อนนะ เลื่อน ก็เจอ เอ๊ะ เราเลื่อนนะ ก็เจอกับ multiplayer นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เอา ก็นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะเข้ามาในเกม แค่นี้ครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ต่อให้ผมให้ทุกคนนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ทุกคนจะไม่มีบัญชีนะครับ อันดับแรก ให้ทุกคนกดไปที่สมัครครับผม แล้วก็ใส่ ID ไว้นะครับผม เช่น ID ของผมเป็น OP OP 123456 อย่างนี้นะ ใส่ไป รหัสพาสเวิร์ดก็ 123456 อ๋อ ถัดแล้วก็ 123456 ก็อะไรประมาณนี้ แล้วก็กดถัดไปไปนะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกเพศชายหรือเพศหญิงนะผมก็เลือกไป แล้วเขาจะให้เราใส่เป็นชื่อเล่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เอา นี่ ชื่อนี้แม่ง ผมว่าน่าจะมีคนตั้งแล้ว เติม OP OP เฮ้ OP OP 156 123456 ตึ๊บ เอา 123456 ตึ๊บ 123456 ตึ๊บ ก็กดถัดไป ก็นี่ครับ มันจะมีให้เลือกอย่างเงี้ยครับ ใครเพศชายก็เลือกเพศชาย เพศหญิงก็เลือกเพศหญิง ตรงเพศชายนะ ก็เพศชาย เดี๋ยวไว้ผม แล้วก็จะเป็นชื่อนะผม ที่เขาให้ตั้ง ชื่อในเกม แล้วก็ตั้งไปแล้ว แล้วแต่คุณนะ คุณจะตั้งอะไร ไม่รู้ภาษาไทยตั้งได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองตั้งชื่อภาษาไทยดู ฮ่า <laughs> ไม่ได้ครับผม ตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เลือกจุดเกิดนะผม ก็แล้วแต่คุณเลยจะเลือกจุดเกิดที่ไหน ใครเดียวก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าดราม่าเด้อ